ไว้ไปทำปุ๋ยหมักได้นะ ไม่งั้นก็เอาไป กบโคลนต้นไม้ได้ค่ะ นี่ค่ะใบที่แก่ๆนะคะยายจะ เอาออกกินไม่ทันค่ะเก็บใบแก่ๆใบข้างล่างออก ปกติยายก็ ไปเก็บใบข้างล่างกินก่อนนะคะ นี่กินไม่ทันค่ะ ขนาดเก็บไปฝากน้องแล้วนะเนี่ย ยายเก็บไปฝากน้องสาวด้วย หลานชายชอบกิน เดี๋ยวยายไปใส่ถังหมักค่ะผัก ไม่มีสารเคมีนะคะขี้วัวล้วนๆเลย วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศเย็นสบาย ยายก็เลยลงมาถอนหญ้าให้ผักนะคะเติมดินให้ผักด้วย แล้วก็ เนี่ยค่ะเก็บใบที่ข้างล่างสุดเลยค่ะออก ยายไปใส่ถังหมักแล้วก็ ไปเติมดินเพิ่มให้น้องหน่อยค่ะ อากาศเย็นสบายก็ปลูกผักก็งามไวนะคะ พื้นที่ก็แคบแคบหน่อย พื้นที่มีจำนวนจำกัด สวนผักเล็กๆหลังบ้านของยาย ถอนหญ้าไปด้วยค่ะ แต่งใบไปด้วยนะคะ หญ้าก็เอาลงไปด้วยกันเลย <laughs> ใบไม้แห้ง ยายก็เอาหมักไว้แล้วนะคะ แต่ต้องรออีกนู่นแหละ เดือนสองเดือนนู่นแหละค่ะ ยายถึงจะเอาลงใส่ ยายตัดยางล้อรถยนต์ไว้นะคะจะไว้ทำกระบะปลูกผัก ยายก็เลยหมัก ใบไม้แห้งไว้ค่ะ หมักใส่ขี้วัวแล้วก็ใช้กากน้ำตาลกับ EM รถนะคะยายก็คลุมผ้าไว้ รอดูว่า ตอนไหนถึงจะเอามาปลูกได้แต่ก็ต้องรอใช้เวลาหน่อยค่ะ กินไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะมีแต่ใบใหญ่ๆ น่าเสียดายนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะยายเอาไปใส่ถังหมัก ต้นสาบเสือ แปลงเล็กๆ ปลูกไว้พอได้เก็บได้กินค่ะเพื่อนๆ พอได้เก็บทำกับข้าว เวลาเราอยากกินสลัดผักสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเก็บผักที่สวนของเรานี่แหละ เวลาปลูกก็ลุ้นว่าจะโตตอนไหนพอโตแล้วก็กินไม่ทันค่ะ อันนี้คอสนะคะ กินไม่ทัน <laughs> แต่ใบงามๆทั้งนั้นเลย ไอ้ตรงนี้ green oak นะคะ red oak เพาะอยู่ค่ะ เพาะนานงามนะ red oak อ่ะยายเพาะใส่กระบะแยกไว้ค่ะ เดี๋ยวหลังปีใหม่ยายถึงจะเอาลงดินนะ หลังปีใหม่ยายก็จะลงผักเยอะอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นหอมดอกนะคะเนี่ยนี่ยายเติมดินแล้วได้ครึ่งแปลงแล้วแล้วอีกครึ่งแปลงไปนู่นต้องถอนหญ้าก่อนค่ะพรวนดินถอนหญ้าแล้วก็ค่อยเติมดิน ดินก็ดินใบไม้แห้งนี่แหละค่ะผสมกับ ขี้วัว แล้วก็เอาลงไป กลบตรงโคนต้นหอมนะคะจะได้งามๆ งามงามดูสิเพื่อนๆ <laughs> กินไม่ทันมีแต่ใบงามๆทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่เอาออกก็ มันกลัวเป็นเพลี้ยอย่างเงี้ยค่ะมันเพราะว่ามันใบมันชนกันเยอะ กลัวหนอนลงนะคะเพราะว่ายายไม่ได้ ฉีดยานะคะ ยายใช้แต่ ขี้วัวล้วนๆเลย สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ